สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับผมนะฮะวันนี้เราได้มาอยู่กันอีกหนึ่ง
ใช่
location เนาะลุงเนาะ เป็น location ที่เราเนี่ยเจอโดยบัง
เจอ โดยบังเอิญ
เอิญแล้วก็ location เนี้ยชาวบ้านนะครับนะเขาก็ พูดลือกันทั้งซอยเลยหนาหูมากว่าบ้านหลังเนี้ย
เออ ว่า
มีครอบครัวเนี่ยมาอยู่กันหลายครอบครัวแล้ว แต่อยู่ไม่ได้เว้ย
อืม
อยู่ไม่ได้สักครอบครัวเลยปัจจุบันนี้ไม่มีใครกล้ามาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้และบ้านหลังเนี้ยปล่อยทิ้งร้างมาแล้วเกือบ10 กว่าปี นะครับ
แต่เราก็ไม่รู้นะว่า
ใช่
อยู่ไม่ได้เพราะว่าสาเหตุอะไรไม่รู้
เพราะ ใช่ อยู่ไม่ได้เพราะว่าสาเหตุอะไรไม่รู้ถามว่ามีคนแอบเข้ามาไหมผมว่าไม่น่าจะมีเพราะดูจากสภาพบ้านเนี่ยทุกอย่างเกือบจะสมบูรณ์นะ
ไม่น่า อืม
แต่ว่าเรายังไม่ได้เห็นบรรยากาศด้านในว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปทัวร์นะครับนะฝาก
นั่นไง
นั่นไง
นั่นไงยังไม่ทันเข้าเลย
นั่นไง มีเสียงแล้วนะ ฝากท่านผู้ชมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องทางพวกเราด้วยนะครับนะเพื่อที่จะไม่ได้เขาเรียกว่า
ใช่ ไม่พลาด
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเพราะว่าทุกที่ที่เราไปเนี่ยล้วนแล้วแต่มีประวัติล้วนแล้วแต่มีเรื่องราวน่ากลัวแต่เนี่ยเป็นคลิปแค่บรรยากาศกลางวัน
ใช่
ส่วนบรรยากาศกลางคืนก็ติดตามในไลฟ์สดเอา
ใช่ไปตามในไลฟ์สดในบ้านฟ้าเอา
ใช่ ใช่เพราะประวัติเนี่ยเอาตรงๆเลยว่าเราไม่รู้เลย
ไม่รู้
รู้แค่ว่าคนแถวนี้เขาบอกว่าโอ๊ยกี่ครอบครัวก็อยู่ไม่ได้อ่ะอยู่ได้เต็มที่ปีหนึ่ง2
ใช่
ปี
เออบาง
อ๋อนกอยู่ได้เต็มที่ปีหนึ่งอยู่ได้เต็มที่2 ปี
บางบ้านก็บางครอบครัวก็ไม่ถึง
ใช่บางครอบครัวก็ไม่ถึง
อ่ะ2 เดือน
แล้วก็มีครอบครัวที่เป็นชาวต่างชาติมาอยู่
เออ
อยู่ดีๆก็เกิดอาการคลั่ง ผู้ชายเกิดอาการคลั่งเอามีดเนี่ยฟันในกำแพงบ้าน
ใช่ พัน
แล้วก็พากันย้ายออกแต่บ้านหลังนี้ไม่มีเหตุการณ์ฆาตกรรมแล้วก็ไม่มีการตุยนะ ไม่มีการตายอะไรทั้งสิ้น
ใช่
ว่ากันว่าเขาน่าจะแบบประมาณว่าไงวะลุงคือเหมือนตรงเนี้ยเป็นพื้นที่อาถรรพ์
พื้นที่อาถรรพ์ประมาณนั้น
ประมาณนี้นะเป็นเหมือนเป็นพื้นที่อาถรรพ์เพราะว่าหลายต่อหลายครอบครัวที่มาอยู่ที่เนี่ยอยู่ไม่ได้ โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชม
ใช่อ่ะ ไปดูข้างใน
เข้าสำรวจบรรยากาศข้างในกันไปลุย
ไป
ข้างในดีกว่าแต่ว่าพอเราเดินเข้ามาเนี่ย
เนี่ย
บรรยากาศแม่ง
บรรยากาศมันคนละ feel เลยอะ
นะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราถ่ายรายการเก็บบรรยากาศช่วงกลางวันเนี่ยเราจะถ่ายช่วงประมาณก่อนตะวันตกดิน
ใช่เราจะช่วงประมาณเกือบเกือบ6 โมง
แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเวลาโพเพ
ใช่
เป็นเวลาโพเพ
เวลาผีตากผ้าอ้อม
ผีตากผ้าอ้อม
นี่แหละ
แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าไอ้บ้านหลังเนี้ย มันมีอะไรบ้าง
ใช่
พร้อมยัง
พร้อม
ไปเลย
พร้อมไหมพร้อมไหมไปก็ได้ไป
ไปเลย อ่ะโอเคท่านผู้ชมครับนะหลังจากที่
เรา
เราเนี่ยได้บอกเกี่ยวกับประวัติแล้วก็ข้อมูลไปแล้วเนาะเดี๋ยวรอบนี้เราจะพาเพื่อนๆครับเข้าไปดูด้านใน
ใช่ เข้าไปดูข้างใน
เพราะสภาพโดยรวมในตัวบ้านเท่าที่เรามองด้วยตาเปล่าอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ณเวลานี้นะครับ
ยัง สภาพยังดีอยู่เลยอะ
สภาพยังดีอยู่เลยนะ
ไม่
มีใครสนใจมาติดต่อ
เดี๋ยวนะ แต่ว่าคือผมอยากรู้อย่างเดียวอะ
อยู่หลังนี้นะ อะ
ว่า ไอ้ที่เป็นไม้ข้างบนเนี่ยเขาคือไม้อะไรวะ
ไม้อะไร
ที่ไม้เขาสร้างบ้านเนี่ยข้างบนอะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน
ให้ลุงกดมาอีกทีหนึ่งให้โอเค ป่ะ
ไอ้ที่เป็นไม้ข้างบนเนี่ยเขาคือไม้อะไรวะ
อันนี้ไม่รู้อ่ะ
ผมว่าอยากรู้เหลือเกิน
ไม่รู้อ่ะแต่ดูสภาพบ้าน
แต่ดูสภาพบ้านยั
กระจก ยังดีอยู่เลยนะ
งดีอยู่เลยคือทรงบ้านยังสวยอยู่เลยอะ
แทบถ้ามาอยู่นะครับท่านผู้ชมครับถ้ามาอยู่กันจริงๆนะแทบจะไม่ต้องรีโนเวทหรือว่าอะไรมากมายเลยอาจจะมีซ่อมบางส่วน
ใช่ นิดหน่อย
พื้นเท่าที่ผมมองก็ไม่ได้ทรุดมากนะ ไม่ได้ทรุดมากนะครับผม
คือสภาพโดยรวมอะยังดีอยู่เลยอะ
ใช่ไหม
ปะเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
เพราะมันแตกต่างจากบ้านร้างทั่วไปเพราะบ้านร้างทั่วไปนี่คือแบบพังแล้วอะ
ใช่ อืม
คือผุแล้วอะแล้วแบบรกแล้วอะ
ผุพังเยอะเลยอะ
เฮ้ย เขาได้เหรอทางเนี้ย
ไม่รู้ลองดูว่าล่ะ
หรือเฮ้ยใช่เหรอวะ
ใช่เหรอ
หน้าต่างป่ะไหนลองเดินไปดูฝั่งนู้นก่อน
ไปดูนู่นก่อนไหม
ลองเดินไปดูก่อน โหด้านหลังก็จะเป็นป่ารกเลยนะ
เข้าทางไหนวะ
โอ้
ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่ว่ะ
โอ้แล้วดูสภาพบ้าน
แต่ดูดิลุงดูไม้ดิไม้อะไรวะเขาเรียกไม้อะไรวะ
สวยนะ อันนี้มันคือไม้อะไรวะ
ไม้มันไม่ผุเลยนะ10 กว่าปีอะ
เออ
ล้างมา10 ปี
ใช่จริงๆถ้าเป็นไม้ทั่วไปอ่ะผุไปแล้วนะ
ใช่ไหม
หรือว่า
หรือว่าเป็นไม้สัก
ไม้ตะเคียน
ไม้ตะเคียน
ไม้สัก ไม้ตะเคียน
ต้องถามท่านผู้ชมอ่ะคนที่รู้เรื่องไม้อ่ะลองดูให้หน่อยแล้วกันเพราะว่าเนี่ย
เออ เพราะว่าเราไม่รู้
ล้างมา10 ปีข้างล่างเป็นปูนก็จริงนะแต่ข้างบนดูดิไม้ไม่มีเสียหายเลยอ่ะ
ดูดิ ดูจากข้างล่าง
เนี่ยดูสีเนี่ยสีร่อนแล้ว
และดูไม้ข้างบนดิ เนี่ย ไม้คือแบบข้างบนนะเหมือนใหม่ๆเลยอ่ะเหมือนจะมีคนอยู่เปล่าวะ
ปะ ไม่มีหรอกใครจะไปอยู่
เออวะแต่ไม่มีใคร
นอกจากว่าคนจรอะไรแอบเข้ามานั่นแหละอันนี้อีกเรื่องนึง
ผมว่า เราไม่มีหรอก
แต่ผมว่าไม่มีใครหรอก ปะลองดูดิ เปิดได้ไหมไปเปิดได้เว้ย เชีย
เอาเชี่ยเปิดได้เฉย
เปิดได้ด้วย เอาละวะ ไปดิ
กล้าไหมอ่ะ
กล้าดิ หู
แน่ใจนะ
ท่านผู้ชมครับ
นี่
ตอนนี้สภาพภายในบ้านคือแบบ
เอ็ม
ยังดีอยู่เลยอะ
สภาพไปในบ้านยังดีอยู่เลยอ่ะ
แต่ว่ามีซากนกตายอยู่นะ ระวังนะ เฮ้ยนี่คือสภาพบ้าน
สภาพในบ้านยังดีอยู่เลยอ่ะ
สภาพบ้านนี่คือยังอยู่ได้เลยนะถ้าทำความสะอาดนี่คืออยู่ได้เลย
ใช่
ถ้าเรายังแบบไม่ต้องรีโนเวทนะทำความสะอาด เดินน้ำเดินไฟอยู่ได้เลย
แล้วก็อาจเนี่ยก็อย่างที่บอกไงอาจจะมีบางส่วนที่ชำรุดก็คือฝ้า
ชำรุด
แค่เปลี่ยนฝ้าก็อยู่ได้แล้วนะจริงๆอ่ะ
ฝ้าก็ไม่ เฮ้ยผมว่าบ้านหลังนี้มัน โอ้โหดูดิทุกคน ท่าน
ใช่
ผู้ชมดูนะ
ดู
เดี๋ยวให้ดูจากโครงสร้างก่อน โอ้ยการเสียหายน้อยมาก
โอ้ย น้อยอ่ะก็เนี่ยจะมีแค่ตรงนี้มีแค่ฝ้านิดหน่อยแค่นั้นเอง
ท่านผู้ชมครับดูนะครับผม จะมีฝ้าชำรุดแค่นิดเดียวไม่ได้เยอะเลย
เนี่ย
มีแค่ตรงนี้นะ
แล้วก็ตรงนู้น เนี่ยแค่เป็นช่องซิกแค่นี้เอง
เออว่ะ
ที่เหลือสภาพโอเคหมดเลยอ่ะ
ปกติบ้านร้างนี่ฝ้านี่ทะลุแล้วนะ
ใช่
แล้วดูกระจกอาจจะม
ก็จะมี
ี แตกบ้าง
แตกบ้างนิดหน่อย
แต่ว่าโครงเหล็กก็ยังอยู่ครบ นะครับโครงเหล็กอะไรยังอยู่ครบประตูอัลลอยประตูเขาเรียกประตูอัลลอยเนาะ
อืมเนี่ย ใช่อันนี้เขาเรียกอัลลอยเนี่ย
ก็ เขาเรียกประตูอัลลอย
เนี่ย
เนี่ย
สภาพโดยรวมอืม
ส่วนสายไฟเขาก็แค่ตัดออก
ตัดออกเฉย
เฮ้ยแปลกว่าบ้านหลังนี้ดูพื้น
ๆอืม
พื้นไม่มีแตกครับ
พื้นยัง พื้นใหม่เลยอ่ะคือถ้าทำกวาดเช็ดถูทำความสะอาดอ่ะ
เนี่ยคิ้วไม้อาจจะแบบอาจจะหลุดไปบ้างเนาะนิดหน่อยแ
นิดหน่อย โดยรวมอ่ะดี
ต่ทุกคนดูพื้นนะสภาพพื้นคือแบบ เฮ้ยมันโอเคอะทำความสะอาดล้าง
โอเค
แม่งมาอยู่ได้เลยนะเนี่ย เดินไฟเข้ามาหน่อยดูห้องน้ำจ้ะ
เนี่ย ดูห้องน้ำดิ
ลุงเข้าไปดูก่อน
ทำความสะอาด
เฮ้ย
ใช้ได้เลย
ดูดิสุขภัณฑ์
ห้องน้ำนี่
เฮ้ย ยังใหม่อยู่เลย
เออ
เฮ้ยท่านผู้ชมเอาตรงนั้นที่ผมตื่นเต้นเพราะว่าหนึ่งคือ
ใหม่มาก
ผมอะทัวร์บ้านร้างมาเยอะมาก
จริง
ไม่เคยเจอบ้านร้างหลังไหนที่สภาพ
สมบูรณ์แบบขนาด
สมบูรณ์แบบขนาดนี้
อันนี้คือ 95%เลยนะ
ถูกต้องทุกคนดูฮะดูฝ้าดิ
เนี่ย
เนี่ยแสดงว่าหลังคาไม่มีรั่วซึม
ใช่
ถ้ามีรั่วซึมนะป่าเนี่ยฝ้าชำรุดหรือว่าฝ้ามีรอยชื้นแล้ว
อืม
สุขภัณฑ์นี่คือ
ยังห่ออยู่เลย
ยังห่อกระดาษอยู่เลยอะ
ไหนวะ
ลองดูด้วยนะ
ดูห้องนี้
อ๋อห้องมันทะลุกันลุง
อ๋อมันเดินทะลุได้เหรอ
มันเป็นห้องน้ำใหญ่แล้วก็เป็นห้องนอนว่ะ เฮ้ย ลุง
อะไร อุ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ยันอะไรวะ
ไม่รู้ มันเหมือนยันจีนอ่ะ
เป็นยันจีน
อันนี้คือยันเป็นแบบยันแปดเหลี่ยม
เออเป็นยันแปดเหลี่ยมเหรอใช่เหรอ
เนี่ย
สี
เคยเห็นเวลาที่เขาแปะหน้าบ้านปะ
อ่า
ไอ้ที่มันเป็นเหมือนแบบกระจกยิงยางอ่ะแปดเหลี่ยมอ่ะเนี่ย
อ่า อ๋อ
เหมือนกันเลย
นั้นแสดงว่า เจ้าของเนี่ยน่าจะแบบ ปิดติดไว้คงไม่มีอะไรหรอกนี่ก็อีกอันหนึ่งท่านผู้ชมครับมีในห้องนี้มีสองอันนะ
เออ เหมือนติดไว้
เออเหมือนติดไว้
เขาอาจจะติดไว้เฉยๆแหละ
ใช่ติดไว้เพื่อเป็นสิริมงคล
อืม
อ่ะดูดิดูฝ้าดิ เนี่ยเห็นไหม
เนี่ย โอ้โหใหม่มาก
นี่ลุงบอลดูไฟดีกว่า
โอ้โห อันนี้ไฟยังสวยเลย
ไฟยังใหม่อยู่เลย
เนี่ย โอ้โห ไฟสวยวะ
เนอะ
ไม่คือสภาพโดยรวมอ่ะสวยเลยอ่ะ
ใช่ยังใหม่อยู่เลยอ่ะ ไป
สวยว่ะ
เดี๋ยวเราไปสำรวจดูจุดอื่นก่อน ท่านผู้ชมครับต้องบอกก่อนนะว่า บ้านหลังเนี้ยเราเจอโดยบังเอิญ และเราก็รู้แค่ว่า เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะ
หืม นี่มีเฮ้ยเอ็ม
เฮ้ย
อืม เฮ้ย
ไม่ใช่แล้วไม่
ไม่ เดี๋ยวนะ
มันคืออะไรอะลุง
เนี่ย
ผมไม่กล้าจับว่ะลุงเชื้อโรคปะวะ
มันเป็นแบงก์อะ
เฮ้ยมันเป็นแบงค์คนจีนนี่หว่า
เหมือนแบบเวลา ใช่เวลาเหมือนโปรยแบบ
อ๋อ มันเป็นเงินเว้ยทุกคน
คือ อันนี้ คือไม่รู้ว่าคือคนที่อาจจะมาอยู่เขาอาจจะเป็นแบบ
ซื้อทางซื้อที่
เออ เชื้อสายจีนหรือเปล่ามาซื้อทางซื้อที่แบบเนี้ย
คงไม่มีอะไร
แต่ก็เหมือนอาจจะอยู่ไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ผมเดาเอาเองนะ
เดาใช่ไหม โอเคท่านผู้ชม
เนี่ยเพราะว่า
เป็นไปได้อาจจะแบบ
เนี่ย ซื้อที่
ซื้อที่ซื้อทางเนี่ยมันเก่าแล้วนะ
เนี่ย
โอ้เป็นเงินเนี่ยเป็นเงิน
เนี่ยเต็มเลย
นี่
ไม่กล้าจับเหมือนกันว่ะ
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับเดี๋ยว
เนี่ยเนี่ยเต็มเลย
เป็นเงิน เต็มเลยว่ะทุกคน
เนี่ย
แล้วก็นี่ฮะอันนี้ครับที่เขาบอกว่าจะมีรอยฟัน
เออนั่นไง
อันนี้จะเป็นรอยที่ครอบครัวฝรั่งที่เขาเอามาฟันกำแพง
เหมือนข้างแล้วเขาก็
เหมือน โมโหเหมือนทะเลาะอะไรในครอบครัว แล้วก็แบบมีปากมีเสียงกันแต่ว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้มีการตายนะครับผม
อืม
แต่มันน่ากลัวว่ะ
ห รือว่า เหมือนแบบ บอกไม่ถูกอ่ะบ้านมันอยู่แล้วร้อนเหมือนแบบ เลยเกิดเหตุหลายๆอย่าง
ตอนนี้เข้ามาแล้วร้อน
ร้อนดิ
เริ่มร้อนแล้วร้อนเหมือนกันนะแต่ว่ามันมีความผิดสังเกตอยู่คือ
ไป เนี่ย
ไอห้องเนี้ยมันมีอย่างเงี้ยแล้วห้องนี้เข้าได้ไหม
เนี่ย ไปห้องลองเปิดดูก่อน
ลองเปิดดูก่อน
เนี่ย
เต็มเลยฮะ
เต็มเลยว่ะ
เงินคนจีนเงินกงเต็ก มีไหมเต็มเลยว่ะ
มีเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยเต็มเลยเนี่ย
ทุกคนเต็มเลยว่ะมีทุกที่เลยว่ะมันคืออะไรวะ
ดูดิ ไม่รู้เลยอ่ะ แต่ เอาตรงตรงๆนะความรู้สึกผมอ่ะขึ้นมาแล้วมันขนลุกแปลกๆดูดิ
เฮ้ย ใช่เหรอ
เออเนี่ย
ผมก็เริ่ม ทุกคนนะผมเริ่มแปลกๆเหมือนกัน
เริ่มรู้สึก
คือ มันคือเงินกงเต็กมันคือเงินที่เงินเผา
เออ
เงินที่ใช้เผาในเทศในของโปรจีนนะ
ใช่ ในคนจีนน่ะ
เรียกไม่ถูก
เวลาเขา เผาให้บรรพบุรุษเขาประมาณนั้น
มันเต็มบ้านเลยอ่ะ
เหมือนเวลาเนี่ยเวลาเขาเกิดมีคนเสียชีวิตหรืออะไรพวกนี้ถ้าเป็นคนจีนนะเขาเอาพวกนี้มาโปรย แล้วก็เผา เนี่ย คือแบบนี้เลย
ไม่เป็นไรคงไม่มีอะไร
ไม่มีมั้ง
ท่านผู้ชมครับผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าเดินขึ้นมาแล้วเราเห็น แต่ว่าด้วยสภาพที่มันบ้านที่มันไม่ได้แบบทรุดโทรมมากอ่ะมันก็เลยยังดูใหม่ๆอยู่
ห้องนี้ก่อนไหม
ลองเข้าห้องนี้ก่อนมีทั้งข้างบนบ้านมีทั้งหมด3ห้องนะครับ
สาม
3ห้องนอนกับ1ห้องน้ำ
โอ้โหเอ็ม
เชี่ยอะไรเนี่ย
ห้องนี้ก็มี
เต็มเลย เนี่ยทุกคนแม่งมีทุกห้องเลยว่ะ
เออ
ไม่ใช่แล้วเขาจะมาทำพิธีอะไรหรือเปล่า หรือใครแอบเข้ามาทำอะไรหรือเปล่าทุกคนแป๊บนึงนะผมเริ่มสงสัยแล้ว
ไม่รู้อ่ะ เออเริ่มแปลกๆแล้วเนี่ย
เริ่มแปลกๆแล้ว
เพราะว่าห้องนู้นก็มีห้องนี้ก็มี
ใช่และที่สำคัญนะดูดิสายไฟบ้านเนี้ยแม่งไม่ถูกขโมยด้วย
ใช่
ไอ้เชี่ยถ้าเป็นหลังอื่นนะ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือเหล็กเนี่ยบานเก็บ
ผมว่าเนี่ยพวกเนี้ยหายหมดเนี่ย
เนี่ ยบานเก็บเนี่ยหายหมดแต่ที่นี่แม่งมีว่ะ
หายหมดอ่ะ เออ
เฮ้ย
เนี่ย หึ เสียงอะไรวะ
ไม่เป็นไรไปดูก่อนลุงมันมีเสียงนกพิราบด้วยแต่ว่า
แต่เมื่อกี้ไม่ใช่เสียงนกพิราบ
ผมขอเริ่มสันนิษฐานแล้วนะว่า ดูเด็สายไฟเล็กๆน้อยๆแม่ง
เนี่ย
ยังไม่ถูกขโมยอ่ะ
อันเนี้ยยังดีอยู่เลยเนี่ย อุ้ย
ไม่ใช่ไม่
ตกใจหมด
ใจเย็น ทุกคนว่าแปลกไหม
แปลก
เริ่มแปลกแล้วตรงที่ว่ามันมีกงเต็กทุกห้องเลย
เออ
มีแบงก์กงเต็กทุกห้องแล้วก็มียันประหลาดประหลาดทุกห้องเลย ทีนี้แปลกเข้าไปใหญ่คือผมเริ่มสังเกตข้าวของที่อยู่ในบ้านไม่ว่าจะเป็นสายไฟประตูไม้สักหรือเปล่าผมไม่รู้นะ
อืม
ลูกกรงหน้าต่าง ถ้ามันเป็นบ้านร้างที่อื่นนะมันถูกขโมยไปหมดแล้ว
เขาไม่เหลือเอาจริงๆ
ไม่เหลือแล้ว
ประตูอันเนี้ย
เนี่ยประตูเนี่ยทุกคนดูดิ สวยไหม
สวยนะไม่เหลือแน่นอน
มันไม้อะไรวะ
ผมไม่รู้อะถ้าใครพอรู้บอก
ใครพอรู้บอกหน่อยได้ไหมเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆ
เราไม่รู้เลย
แต่คือแค่สงสัยตรงที่ว่ามันไม่หายแล้วดูสภาพบ้านข้างนอกดิลุง
เออสภาพ
อาจจะมีนกมาทำรังบ้านนะ
ก็มีนิดหน่อย
ไปงั้นเดี๋ยวอีกห้องนึงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
แต่ สภาพโอ้โห ถ้าเป็นบ้านอื่นผมว่าหายอ่ะประตูอันเนี้ย
ใช่ไหม
จริง
ไปเดี๋ยวเราไปดูบ้านอื่นกันไปห้องอื่นกันอ๋ออันนี้เป็นห้องน้ำเดี๋ยว
ห้องอื่น นี่ห้องน้ำ โอ้ยดูห้องน้ำ
มีห้องน้ำโคตรหรูอ่ะ
โอ้โห
ดูดิ
เออว่ะ อุ้ยห้องนี้สวยเลยดูดิ
อันนี้น่าจะเป็นซ่อมนิดหน่อยแต่ห้องนี้สวย
เนี่ย ดูกระเบื้องแม่งยังแบบดีๆอยู่เลย
ทุกคนสภาพห้องน้ำคือ ทุกห้องน้ำไม่ได้มีการใช้งานเลยเหมือนเขามาอ
อยู่ได้ไม่นาน
ยู่แบบเฉยๆหรือเปล่าวะ
อืม
อยู่แบบไม่ใช้น้ำอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อันนี้เราไม่รู้เลย
ดูดิหินอ่อน
เนี่ย ยังดีอยู่เลย
ยังสวยอยู่เลยยังดีอยู่เลยอ่ะ
เออแล้วเขาอยู่ยังไงวะ
เฮ้ย เรามาอยู่กันได้ไหม ท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมแบบว่าถ้ามีสปอนเซอร์นะ เรามาซื้ออยู่ที่นี่ไหม
เออ
เรามาซื้อบ้านหลังนี้แล้วเราอยู่กันไหม
เออ
ถ้ามีสปอนเซอร์นะสาธุขอให้สปอนเซอร์
สาธุขอให้เข้า
เข้าไวๆนะ
จะได้มาซื้อ
เฮ้ยเฮียลุงเดี๋ยว
อุ๊ย เดี๋ยว ไม่
ทุกคนดูนี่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 
ผมยังไม่ได้เปิดเลย แค่มองเข้าไป
ไม่ใช่แล้ว
อะไรอ่ะ เชี่ย
ลุง
อะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ลุงดูนี่ลุง
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เหี้ย
ทุกคนไม่ใช่แล้ว
ดูดิ
เหมือน
อะไรอ่ะ
สายสิญจน์แบบนี้โยงแบบนี้เหมือนทำพิธีอะไรบางอย่างเหมือนบ้านหินหล่น
เออ
เหมือนบ้านหินหล่นแต่อันนี้คือโยงเพื่อติดยัน
แต่ เนี่ย
อันนี้คือเขาโยงเพื่อติดยัน
ผมว่า เดี๋ยวนะ ดูห้องนี้มีอะไรวะ
กูว่าแล้วแปลกๆกูว่าห้องนี้น่าจะมีอะไรแน่เลยทุกคนดูครับ
เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึง
เป็นไร
ทำไมเข้ามาห้องนี้รู้แล้วรู้สึกแม่งปวดหัววะ
เฮ้ยลุงใจเย็นตั้งสติ แป๊บนึงนะทุกคนนะตอนนี้อาการตะบอลมีอาการผิดปกตินะหายใจออกไหม
แป๊บนึง
ถ้าไม่ไหวเราจะได้หยุดยุติเทปเลย
ไม่ หายใจได้ปกติแต่คือเข้ามาในห้องเนี้ยแม่งรู้สึกปวดหัววะ
ทุกคนแป๊บนึงนะเหมือนบ้านหินหล่นมีการโยงสายสิญจน์แบบนี้แต่อันนี้เขาโยงเพื่อติดยัน ผมไม่รู้ว่าความหมายของยันคืออะไร
อะไรวะคืออะไร
แต่ด้วยสภาพที่บ้านเนี่ยไม่ได้ผุพังมากและไม่ได้โทรมมากยันเลยมีสภาพใหม่ ใยแมงมุมแทบจะไม่เหลือเลยแทบจะไม่มีเลยแล้วดูตามพื้นครับจะมีแต่กงเต็กตลอด
ผมว่าห้องเนี้ย
ไหวไหม
ไหวผมว่าห้องเนี้ย ต้องมีอะไรสักอย่างอะ
เฮ้ยผมพาลุงเราเดินออกก่อนพาทุกคนแป๊บนึงครับนะเดี๋ยวเราพาทีมงานเราออกก่อนเพราะตอนนี้ลุงบอลมีอาการ ที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวเองครับไม่ไปไหน
เดี๋ยว ปิดประตูก่อน
ไม่ต้องปิดหรอกลุงเปิดไว้ดีกว่า ลงเลยพาลงเลยไม่เป็นไรถ้าไม่ไหวเดี๋ยวเรายุติรายการเท่านี้ก่อน
ปวด
ทุกคนแป๊บนึงนะครับนะตอนนี้ลุงบอลของเรามีอาการที่ไม่ค่อยโอเคนะครับเพราะว่า แกรู้สึกได้เองโดยที่ ไม่อยากให้มีอะไรที่มันรุนแรงนะครับเดี๋ยวผมขอพาลุงบอลออกก่อน ออกด้วยปะ ออกเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าใครอยากดูบรรยากาศของกลางคืนนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไลฟ์สดของ Facebook เอาไว้ให้นะครับผม
เอาเนี่ย
ไปที่โล่งๆก่อนไหม ไป
พอออกมาจากตรงห้องนั้นอะ
เป็นไง เดี๋ยวผมปิดประตูก่อน
อากาศปกติเว้ย
โล่งโอเคอุ้ยเหี้ย
อุ้ย
เอาไม่เป็นไร
อาการปกติ
ตอนนี้โอเคไหม
แต่อยู่ในห้องเมื่อกี้เนี้ยปวดหัวมันรู้สึกปวดค่อยๆปวดขึ้นมาทีละนิดอะ
ท่านผู้ชมครับ ไปเราจะไปไม่ป่ะ
ไป
ไปตรงที่โล่งๆก่อนท่านผู้ชมครับผมว่านะ บ้านหลังเนี้ยน่าจะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับ สิ่งที่เขาเรียกว่า
สิ่งที่มองไม่เห็นเหรอวะ
ไม่มองไม่เห็นแล้วก็เหมือนว่าเจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่าเพราะว่าเท่าที่ผมเนี่ยสอบถามจากชาวบ้านนะครับเขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยหลายครอบครัวแล้วที่มาอาศัยอยู่ แต่ก็อยู่ไม่ได้ย้ายออกหมดแต่บ้านหลังนี้ไม่มีใครตายนะ แล้วเมื่อกี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นเนี่ย
ไม่มี
อันนี้เราไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่อยากให้ทุกคนได้รับรู้ไว้เลยว่าบ้านหลังนี้นะครับ ประตูหน้าต่าง
ทุกอย่างดีหมด
โครงเหล็กไฟสายไฟอยู่ครบหมด 95% ของบ้านร้างที่เราไปมีหลังนี้ที่สมบูรณ์ที่สุด
ใช่สวยมาก เนี่ย
ใช่ไหม
พอออกมาจากตรงนู้นอาการปวดหัวไม่มีแล้ว
ท่านผู้ชมครับต้องบอกกันนะครับนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะบ้านหลังนี้นะครับนะ มีเรื่องราวอะไรเราก็ไม่รู้
ไม่รู้
เรารู้แค่ว่าหลายครอบครัวที่มาอยู่ที่นี่อยู่ไม่ได้
ใช่
เอาเป็นว่า
เดี๋ยวคืนนี้
เดี๋ยวคลิปนี้เราพาลุงบอลออกไปพักก่อนนะเราพาลุงบอลออกไปพักก่อนยังไงนะครับนะฝากท่านผู้ชมแล้วก็ฝากเพื่อนๆทางบ้านที่ดูอยู่นะครับนะเห็นคลิปนี้ช่วยกันกด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปคลิปหน้าผมกับลุงบอลจะพากันไปที่ไหนรอติดตามนะครับนะบอกกันเลยว่าเป็นการสำรวจบรรยากาศช่วงกลางวันถ้า
ใช่
วันไหนเรามีโอกาส เราจะมาทำคลิปช่วงกลางคืนให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเพราะว่า กลางคืนก็น่ากลัวไปอีกแบบหนึ่งกลางวันก็น่ากลัวอีกแบบหนึ่ง
ผมว่าก็น่ากลัวแหละถ้าเป็นตอนกลางคืนอ่ะ
นะ โอเคครับท่านผู้ชมครับนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนบ๊ายบายครับ
อ่ะ สวัสดีครับบ๊ายบาย